สวัสดีครับผู้ชมครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการ DMC Guide ทางสถานีวิทยุโทรทัศน์ DMC วันนี้ผมองค์อาจธรรมนิธารับหน้าที่ดำเนินรายการครับคุณผู้ชมครับการสืบสานมโนปณิธานของมหาปูชนียาจารย์ในการเผยแผ่พระพุทธศาสนาวิชาธรรมกายไปทั่วโลกนั้นต่างอยู่ในจิตใจแล้วก็นำสู่การลงมือปฏิบัติของยอดนักสร้างบารมีทั้งทั่วประเทศไทยและทั่วโลกนะครับตอนนี้ก็มีข่าวเป็นมงคลครับว่ากำลังจะมีอีกหนึ่งโครงการเพื่อการเพิ่มศาสนทายาทโดยเฉพาะอย่างยิ่งชาวท้องถิ่นในทวีปยุโรปกับโครงการอุปสมบทหมู่พระธรรมทายาทนานาชาติทวีปยุโรปรุ่นที่ 2แต่ก่อนจะถึงรุ่นที่ 2นะครับเราไปนึกทบทวนบุญกันก่อนว่าในโครงการอุปสมบทหมู่พระธรรมทายาทนานาชาติทวีปยุโรปรุ่นที่ 1 นั้นความปลื้มปิติใจเป็นอย่างไรติดตามรับชมพร้อมๆกันเลยครับ โครงการอุปสมบทหมู่พระธรรมทายาทนานาชาติทวีปยุโรปรุ่นแรกของโลกดำเนินโครงการในระหว่างวันที่ 5 สิงหาคม ถึงวันที่ 18 สิงหาคม พุทธศักราช 2556 ที่ผ่านมา โดยได้รับความสนใจจากชาวท้องถิ่นในหลายประเทศ โดยการทำหน้าที่กัลยาณมิตรของยอดนักสร้างบารมีศูนย์สาขาวัดพระธรรมกายทั่วทั้งภาคพื้นยุโรปจำนวนทั้งสิ้น 23 แห่ง ครอบคลุม 10 ประเทศ พิธีอุปสมบทหมู่พระธรรมทายาทนานาชาติทวีปยุโรปรุ่นแรกของโลกจัดให้มีขึ้นณอุโบสถของวัดพระธรรมกายเบเนลักซ์ประเทศเบลเยียม พิธีกรรมเริ่มตั้งแต่เช้าตรู่เหล่านาคธรรมทายาทยืนสงบนิ่งรายรอบอุโบสถ ซึ่งจะพร้อมใจกันประกอบพิธีเวียนพระทักษิณเป็นลำดับแรก ริ้วขบวนนำด้วยพานธูปเทียนแพสักการะพระอุปัชฌาย์ถัดมาเป็นพานพุ่มดอกรักสีขาวบริสุทธิ์ พานกรวยดอกลำเจียกและขบวนนาคธรรมทายาทต่อด้วยคณะผู้ปกครองและคณะญาติที่สะพายบาตรประคองผ้าไตรด้วยความปลื้มปิติในบุญใหญ่จากการเป็นญาติแห่งพระพุทธศาสนา เสียงสวดสรรเสริญคุณของพระรัตนตรัยอิติปิโสภควาก้องกังวานไปทั้งแนวสวนป่าของวัดพระธรรมกายเบเนลักซ์ ทุกดวงใจต่างตรึกระลึกถึงบุญกุศล โดยไม่ยอมให้บุญตกหล่นแม้แต่นิดเดียว หลังเสร็จสิ้นพิธีเวียนประทักษิณเป็นพิธีขอขมา ซึ่งเป็นช่วงที่สำคัญยิ่งทั้งของผู้บวช คุณพ่อคุณแม่ และผู้ปกครอง เพราะเป็นโอกาสที่ผู้บวชจะได้ขออโหสิกรรมในความผิดพลาดล่วงเกินที่เคยกระทำไว้ เพื่อความบริสุทธิ์ เพื่อความบริบูรณ์ในชีวิตพรหมจรรย์ ซึ่งในพิธีนี้หยาดน้ำตาแห่งความปลื้มปิติของหลายๆท่านก็ได้เอ่อล้นขึ้นอีกครั้งหนึ่ง ขั้นตอนพิธีบรรพชาและพิธีอุปสมบท ซึ่งเป็นพิธีกรรมอันศักดิ์สิทธิ์จัดขึ้นเป็นครั้งแรกของโลก ณ อุโบสถวัดพระธรรมกายเบเนลักซ์ ประเทศเบลเยียม โดยได้รับความเมตตาอย่างสูงยิ่งจากพระเดชพระคุณพระธรรมคุณาภรณ์ รองเจ้าคณะภาค 7 เจ้าอาวาสวัดปทุมคงคาราชวรวิหาร กรุงเทพมหานคร เป็นพระอุปัชฌาย์ บรรยากาศในพิธีปราศจากเสียงอึกทึกวุ่นวาย มีเพียงเสียงการประกอบพิธีกรรมดังชัดเจนท่ามกลางความเงียบสงบ ในขณะที่ผู้มีบุญในชุดขาวต่างพร้อมใจกันนั่งสงบนิ่ง พนมมือด้วยความเคารพในพิธีกรรมอันศักดิ์สิทธิ์ บางท่านนั่งหลับตาทำสมาธิใต้ร่มไม้ ทุกภาพที่เกิดขึ้นช่วยเพิ่มพูนความศรัทธาเลื่อมใสแก่ผู้พบเห็น รวมทั้งชาวท้องถิ่นที่เพิ่งเข้ามาสัมผัสพิธีกรรมของชาวพุทธเป็นครั้งแรก หลังเสร็จสิ้นพิธีบรรพชาเป็นพิธีถวายบาตรและเครื่องไทยธรรม เมื่อคุณพ่อคุณแม่ผู้ปกครองเข้าประจำพื้นที่ตามหมายเลขเรียบร้อยแล้ว ก็ถึงเวลาของการถวายบาตรและเครื่องไทยธรรม แด่ธรรมทายาทในชุดผ้ากาสาวพัส จากนั้นเป็นพิธีตักบาตรสามเณรใหม่ ต่อด้วยพิธีอุปสมบทในภาคบ่าย ตลอดเวลาในช่วงนั้น สายตาทุกคู่ต่างจับจ้องมองดูเหล่าธรรมทายาทเบื้องหน้า ที่ล้วนแต่มีกิริยาสงบสำรวมน่าเลื่อมใส และต่างปลื้มใจที่ได้เห็นท่านยกฐานะจากผู้นับถือพระรัตนตรัย ขึ้นเป็นส่วนหนึ่งของพระรัตนตรัย และสำหรับคนเป็นพ่อเป็นแม่นั้น คำสักล้านคำคงไม่สามารถพรรณนาถึงความปิติตื้นตันใจในวันนั้นได้อย่างหมดสิ้น เพราะท่านไม่เคยนึกเลยว่าจะได้มีโอกาสเห็นหมู่ญาติอันเป็นที่รัก บรรพชาอุปสมบทเป็นพระภิกษุเป็นสมณเณรในพระพุทธศาสนา ณ ดินแดนที่ห่างไกลต่อพระพุทธศาสนาเช่นนี้ ขอกราบอนุโมทนาบุญกับคณะพระภิกษุสมณเณรธรรมทายาทนานาชาติทุกรูป ที่ได้มีโอกาสเข้าอบรมธรรมทายาทนานาชาติรุ่นแรกของทวีปยุโรป ประจำปีพุทธศักราช 2556 ที่ผ่านมา ขอกราบอนุโมทนาบุญต่อคุณพ่อคุณแม่ผู้ปกครองและยอดกัลยาณมิตรทุกท่าน ที่ได้ร่วมสนับสนุนให้การบวชครั้งประวัติศาสตร์ที่ผ่านมาสำเร็จลุล่วงไปด้วยดี นำสู่การดำเนินโครงการอย่างต่อเนื่อง ในโครงการอุปสมบทหมู่พระธรรมทายาทนานาชาติทวีปยุโรปรุ่นที่ 2 ประจำปีพุทธศักราช 2557 ที่กำลังจะมาถึงนี้ ครับคุณผู้ชมครับนั่นคือภาพแห่งความปลื้มใจและประวัติศาสตร์ชีวิตของนักสร้างบารมีในต่างแดนที่ได้มีโอกาสอุปสมบทเป็นพระธรรมทายาทนานาชาติในทวีปยุโรปตอนนี้ทางรายการได้รับความเมตตาอย่างสูงยิ่งจากพระอาจารย์พระมหานิกรสุทธรัตโนซึ่งพระอาจารย์เป็นกรรมการของโครงการอุปสมบทหมู่พระธรรมทายาทนานาชาติทวีปยุโรปรุ่นที่ 2 และเป็นรองเจ้าวาดวัดพระธรรมกายบาวาเรียสหพันธ์สาธารณรัฐเยอรมนีจะได้ให้ความเมตตาสนทนาในรายการนะครับกราบนมัสการพระอาจารย์ด้วยความเคารพอย่างสูงยิ่งครับ
เจริญพรกัลยาณมิตรองค์อาจ
สาธุครับพระอาจารย์ครับก่อนอื่นกราบขอความเมตตาพระอาจารย์ได้กล่าวถึงที่มาของโครงการอุปสมบทหมู่พระธรรมทายาทนานาชาติในทวีปยุโรปซึ่งจัดขึ้นเป็นรุ่นที่ 2 ครั้งนี้ครับกราบขอความเมตตาครับ
ก็โครงการอบรมธรรมทายาท ของนานาพระนานาชาติในทวีปยุโรปครั้งนี้ก็เป็นครั้งที่สองที่จัดขึ้น
ครับ
เมื่อปีที่แล้วเราก็ได้จัดไปครั้งหนึ่ง นะครั้งหนึ่งก็สืบเนื่องจาก จริงๆแล้วก็คือความดำริของพระเดชพระคุณหลวงพ่อของพวกเราที่ปรารถนาอยากจะให้มีศาสนทายาทซึ่งเป็นพระภิกษุ อยู่ในโลกนี้เนี่ยให้มากที่สุด
ครับ
แล้วก็ประกอบกับที่ในปัจจุบันเนี่ย ในทวีปยุโรปของเราก็มีวัดซึ่งเป็นวัดสาขาของวัดพระธรรมกายของเราเกิดขึ้น23 ประเทศ23 วัด
ครับ
ใน 10 ประเทศซึ่งปัจจุบันนี้ก็จริงๆแล้วเพิ่มขึ้นอีกหนึ่งสาขาเป็น
สาธุ
24 นะคือประเทศมอลตาเป็นประเทศสุดท้ายโครงการนี้ก็ได้รับความร่วมมือจากทุกภาคส่วนและก็ทุกวัดของเราในทวีปยุโรปได้จัดโครงการนี้ขึ้นเพราะว่าเห็นความสำคัญ
ครับ
ว่าการเผยแผ่พระพุทธศาสนาวิทยาธรรมกายเนี่ย จริงๆแล้วที่สุดแล้วเนี่ยถ้าเราได้มีศาสนาทายาทคือบุคคลผู้เข้ามาบรรพชาอุปสมบทก็มีโอกาสที่จะได้เรียนรู้ วิชาในพระพุทธศาสนาได้ดียิ่งกว่า ก็จึงเปิดโอกาสให้บุคคลที่ต้องบอกว่าผู้ที่ถือกำเนิดเกิดในทวีปยุโรปเองหรือ คนที่เป็นชาวไทยที่มาเติบโตในทวีปยุโรปได้มีโอกาสได้เข้ามาศึกษาพระพุทธศาสนาวิชาธรรมกาย ซึ่งเป็นวิชาที่พระเดชพระคุณหลวงปู่ ได้ นำมาแล้วก็ค้นพบแล้วก็นำมาถ่ายทอดแล้วก็เป็นความสืบเนื่องคุณยายอาจารย์ของเรา
ครับ
หลวงพ่อของเรา
ครับ
แล้วก็ทีมงานของผู้ที่มาเผยแผ่ณ สถานที่ณทวีปยุโรปแห่งนี้
สาธุครับ
ก็
พระอาจารย์ครับการดำเนินโครงการอุปสมบทหมู่พระธรรมทายาทนานาชาติทวีปยุโรปแตกต่างจากโครงการบรรพชาสามเณรหรือว่ามีกิจกรรมในแต่ละวัดที่ผ่านมาอย่างไรบ้างครับ
ก็อันที่จริงแล้วเนี่ยที่ผ่านมาในแต่ละวัดก็จะมีการบรรพชาสามเณรอยู่ประจำทุกปี นะมีการพูดง่ายๆคือบวชสามเณรอยู่ประจำทุกปีแต่ว่า โอกาสที่จะได้อุปสมบทเป็นพระภิกษุเนี่ยก็ถือว่าเป็นการยาก
ครับ
เพราะในทวีปยุโรปเองก็ต้องถือว่าเป็นสถานที่ห่างไกลจากพระพุทธศาสนา ก็อยู่ไกลมากการที่จะมีคณะพระภิกษุผู้จะให้การอุปสมบทเนี่ยก็ถือว่าลำบาก และก็สถานที่คือพระอุโบสถหรืออุโบสถ ที่จะให้การอุปสมบทเนี่ยก็เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นได้ยาก
ครับ
แต่ณวันนี้เนี่ย ที่วัดพระธรรมกายเบเนลักษ์ของเราเนี่ยก็เป็นศูนย์สาขาใหญ่ของวัดพระธรรมกายในทวีปยุโรปก็มีอุโบสถเป็นของเราเอง เราก็สามารถที่จะจัดพิธีในการอุปสมบทได้
ครับ
ก็เลย จัดโครงการ เหล่านี้ขึ้นเพื่อเป็นการต้องบอกว่า เราเป็นการเชื่อมต่อที่วัดพระธรรมกายที่เมืองไทยด้วย เชื่อมต่อก็คือโครงการต่างๆที่พระเดชพระคุณหลวงพ่อท่านได้จัดขึ้นแต่ละปีก็หลายๆรุ่น
ครับ
ทางทวีปยุโรปของเราเองก็เห็นความสำคัญและมีความพร้อมมากนะมีความพร้อมมากจึงได้จัดขึ้นซึ่งต้องบอกว่ารุ่นนี้ เป็นรุ่นที่2
ครับ
เมื่อปีที่ผ่านมาเราได้ทดลองแล้วว่าได้ผลจริงเราจึงได้จัดรุ่นที่2ขึ้น
ครับถือได้ว่ากิจกรรมครั้งนี้ก็จะเป็นโอกาสที่ทั้งนักสร้างบารมีณสู่สาขาต่างๆในภาคพื้นยุโรปทั้งหมดรวมถึงชาวท้องถิ่นในแต่ละประเทศในทวีปยุโรปจะได้เข้าร่วมเป็นสามัคคีบุญด้วยใช่ไหมครับพระอาจารย์ครับ
ใช่ใช่ปีที่แล้วที่ผ่านมาเนี่ยก็ ทุกวัดสาขาในทวีปยุโรปของเราเนี่ยก็ได้ส่งตัวแทนซึ่งเป็นชาวท้องถิ่นเองและเป็นชาวไทยที่มา เติบโตที่นี่ได้เข้าไปร่วมอุปสมบท นะอุปสมบทร่วมกันที่วัดพระธรรมกายเบเนลักษ์ซึ่ง ต้องบอกว่า ผลตอบสนองที่กลับมาเนี่ย ได้ดีเกินคาด
ครับ
ซึ่งบางรูปที่ไปอุปสมบทแล้วเข้าอยู่ในโครงการและไม่สึกณปัจจุบันนี้ผ่านไปก็ยังไม่สึกและก็ได้ นิมนต์ท่านไปอบรมอยู่ที่ประเทศไทยอบรมที่วัดใหญ่เพื่อจะได้
ครับ
ไปซึมซาบวัฒนธรรมของชาวพุทธที่แท้จริงแล้วก็จะได้นำกลับมา ที่ประเทศของตนในเวลาอันสมควร ตรงนี้ก็เป็นความต้องบอกว่าเป็นสิ่งที่เราประสบความสำเร็จมาก
ครับ
เพราะว่า ตัวท่านเองภาษาท่านก็ได้อยู่แล้ว แต่ให้ท่านได้มาบวชได้มาศึกษาแล้ว กลับไปเรียนรู้สิ่งที่เป็นที่แท้จริงจากแหล่งที่แท้จริง แล้วนำกลับมาใช้ที่ประเทศ นั้นๆของตัวเอง
ครับ
ก็มีอยู่เยอะนะมีอยู่เยอะ
ครับสาธุครับพระอาจารย์ครับวัตถุประสงค์ของการดำเนินโครงการในรุ่นที่2นี้เป็นอย่างไรบ้างครับ
สาธุ วัตถุประสงค์ของการอบรมในครั้งนี้ก็ อย่างที่ได้เกริ่นมาก็คงจะไม่มีอะไรมาก แต่ว่าประเด็นของเราคือ อยากจะให้ผู้ที่เข้ามาอบรมเนี่ยได้มีโอกาสได้มาฝึกสมาธิ เพราะว่าในโครงการอบรมเราจะเน้นไปที่เรื่องของการทำสมาธิเป็นเรื่องหลัก ส่วนเรื่องกิจกรรมเรื่องการฟังเทศน์หรือแม้แต่เรื่องของ กิจกรรมต่างๆที่เป็นวัฒนธรรมชาวพุทธเราก็จะอยู่ในระดับหนึ่ง แต่ว่าจริงๆแล้วเราจะเน้นในเรื่องของการทำสมาธิเป็นหลัก
ครับ
นั่นคือวัตถุประสงค์ของการที่ได้จัดงาน
ครับ
เป็นปีที่2 ซึ่งเมื่อปีที่ผ่านมาเราก็ เริ่มต้นที่นโยบายตรงนี้ก็คือเน้นการทำสมาธิเป็นหลัก เรื่องอื่นก็เป็นรอง
ครับ ครับ
นะ
ก็เรียกได้ว่าได้มาเรียนรู้วิถีชีวิตของความเป็นพระนะครับแล้วก็มาได้ถือข้อวัดปฏิบัติทั้งศีลสมาธิปัญญาครบถ้วนในโครงการนะครับพระอาจารย์ครับกลุ่มเป้าหมายที่คณะทำงานได้ ตั้งเป้าหมายเอาไว้นี่คือกลุ่มไหนอย่างไรบ้างครับ
กลุ่มเป้าหมายหรือคุณสมบัติของผู้ที่จะเข้ามาบรรพชาอุปสมบทในครั้งนี้เราก็เปิดโอกาสให้ผู้ที่เป็นชายที่มีอายุตั้งแต่18
ครับ
ถึง 60 18 ถึง 60 ซึ่ง 18 ก็ถือว่าเป็นถ้าบรรพชาก็เป็นสามเณรที่โตแล้ว
ครับ
ต้องบอกว่าโตแล้วอาจจะโตมากแล้วก็ด้วยก็ได้ เพราะว่าในทวีปยุโรปเนี่ยเขาก็อายุ
ครับ
18 ก็ถือว่าเป็นผู้ใหญ่นะเป็นผู้ใหญ่
ครับ
แล้วก็แต่ยก็บรรพชาเป็นสามเณรผู้ที่มีอายุ 20 ไปแล้วก็จะได้อุปสมบท นะแล้วก็ผู้ที่มาก็ต้องมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง นะแล้วก็สามารถที่จะ ร่วมโครงการได้ตลอดทั้งโครงการ ซึ่งตรงนี้ก็แต่ละวัด
ครับ
ที่อยู่ใน ศูนย์สาขาของเราก็ได้คัด แต่ละวัดก็ได้คัดกันมาอยู่แล้วนะตรงนี้เราก็สบายใจได้เพราะว่าจะผ่านการกรองและก็ ทำความเข้าใจจากวัดที่ตัวเองสังกัดแล้วก็เข้ามาแล้วก็จะมีคณะพระอาจารย์ผู้ให้การอบรม ซึ่งก็มีหลากหลายภาษาซึ่งเราก็จะเน้นการ ภาษาอังกฤษภาษาเยอรมันภาษาดัตช์ เหล่านี้ภาษาฝรั่งเศสเนี่ยก็จะมีประมาณนี้แต่ว่าหลักๆแล้วเราก็จะเอาภาษากลางคือภาษาอังกฤษเป็นส่วนหนึ่งก็จะมีพระอาจารย์ผู้ที่ต้องบอกว่าทรงคุณวุฒิและทรงคุณธรรมและก็
ครับ ครับ
มีความรู้ความสามารถในการ อบรมในครั้งนี้
ครับ
วันที่25วันที่25ก็จะมีการอุปสมบท
ครับ
ซึ่งได้รับความเมตตาจากพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระอุปัชฌาย์ซึ่งเป็นพระอุปัชฌาย์ของนาคธรรมทายาทที่วัดพระธรรมกายที่เมืองไทยก็ต้องบอกว่าณปัจจุบันนี้พระเดชพระคุณหลวงพ่อก็เป็นพระอุปัชฌาย์ที่มีสัทธิมหาฤกษ์มากที่สุดก็คือพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระธรรมกิติวงศ์เจ้าวาด
ผม
วัดราชโอรสารามท่านก็เมตตามาเป็นพระอุปัชฌาย์ให้ นะวันที่25
สาธุ ครับผมก็เป็นงานบุญใหญ่อีกวาระหนึ่งนะครับที่ศรัทธาสาธุชนทั่วทั้งภาคพื้นยุโรปแล้วก็ทั่วประเทศไทยด้วยนะฮะท่านใดปรารถนาจะไปเอาบุญใหญ่อุปสมบทหมู่พระธรรมทายาทนานาชาติในยุโรปหรือว่าศูนย์สาขาทั่วโลกก็สามารถที่จะไปร่วมบุญได้ที่วัดพระธรรมกายเบเนลักซ์ประเทศเบลเยียมนะครับพระอาจารย์ครับในมุมมองของพระอาจารย์กิจกรรมในครั้งนี้โครงการที่จัดต่อเนื่องมาเป็นครั้งที่2กับการอุปสมบทหมู่พระธรรมทายาทนานาชาติในทวีปยุโรปจะเกิดประโยชน์อย่างไรบ้างทั้งต่อผู้บวชทั้งต่อผู้ร่วมอนุโมทนาและต่อพระพุทธศาสนาครับพระอาจารย์ครับ
ก็ต้องบอกว่าสิ่งที่เป็นประโยชน์และสิ่งที่ได้ประโยชน์จะมีทั้งสองส่วนก็คือส่วนผู้ที่เข้ารับการอบรมคือผู้ที่บรรพชาอุปสมบท และก็ส่วนในของญาติโยม ที่อุปถัมภ์และก็เป็นเจ้าภาพ ผู้ที่เข้าบรรพชาอุปสมบทเนี่ยแน่ๆ 100% ก็คือจะได้ความรู้ทางการทำสมาธิภาวนาก็คือการนั่งสมาธิ ตาม แนววิชาพระพุทธศาสนาวิชาธรรมกายแล้วก็ได้ฝึกตัวได้เรียนรู้ชีวิตของความเป็นสมณะคือความเป็นพระ ที่แท้จริงเพราะว่า
ครับ
ก่อนหน้านี้เราอาจจะเป็นการได้อ่านได้ทำความเข้าใจแต่ว่าการที่มาเรียนรู้จริงๆด้วยตัวท่านเองเนี่ยก็เป็นสิ่งที่ท่านจะได้แน่นอน แล้วก็สามารถจะนำไปกลับไปใช้ในชีวิตประจำวันได้ ส่วนผู้ที่ให้การอุปถัมภ์เป็นเจ้าภาพก็ตามเหล่านี้เนี่ย บุญเป็นเบื้องหลังของความสำเร็จผู้ที่ไม่มีโอกาสได้บวชเองได้บรรพชาได้อุปสมบทเองเนี่ย ทำการอุปถัมภ์บุญก็จะเกิดขึ้นกับ ท่านเหล่านั้นมากมายเพราะเป็นผู้ที่ให้การสืบทอดอายุพระพุทธศาสนา ในส่วนภาคหนึ่ง
ครับ พระอาจารย์ครับในส่วนของการเพิ่มศาสนทายาทโดยเฉพาะชาวท้องถิ่นจากโครงการอุปสมบทหมู่พระธรรมทายาทนานาชาตินี้นะครับมีความจำเป็นหรือเร่งด่วนอย่างไรบ้างต่อการปักหลักและเผยแผ่พระพุทธศาสนาวิชาธรรมกายโดยเฉพาะอย่างยิ่งณศูนย์สาขาในทวีปยุโรปมีความต้องการศาสนทายาทที่เป็นชาวท้องถิ่นที่เข้าใจทั้งวัฒนธรรมแล้วก็สื่อสารภาษาท้องถิ่นได้อย่างไรบ้างครับพระอาจารย์ครับ
ต้องบอกว่า ถ้าเราย้อนกลับไปใน ประเทศไทยเราจะเห็นว่าถ้าไม่มีพระภิกษุ ทั้งสองรูปที่เดินทางไป สุวรรณภูมิแล้วไปทำการประกาศพระศาสนาแล้วให้การบรรพชาอุปสมบทบุคคลที่อยู่ในท้องถิ่นก็คือพระภิกษุชาวไทยชาวพม่าชาว ลาวหรือชาวกัมพูชาในปัจจุบันเนี่ย ถ้าไม่มีการให้การอุปสมบท ท่านเหล่านั้นเนี่ยพระพุทธศาสนาคงไม่เจริญรุ่งเรืองมาจนถึงทุกวันนี้
ครับ
ก็เช่นเดียวกันในทวีปยุโรปเนี่ยต้องบอกว่าผู้ที่ชำนาญเรื่องภาษาเองชำนาญเรื่องวัฒนธรรมท้องถิ่นเองเนี่ยก็ต้องยกให้ท่านที่ถือกำเนิดเกิดที่นี่ แต่ถ้าเกิดบุคคลเหล่านี้ได้มาเรียนรู้พระพุทธศาสนาอย่างแท้จริงเนี่ย โอกาสที่จะนำไปเผยแผ่หรือนำไปสืบทอดให้กับบุคคลที่ อยู่ณสถานที่ต่างๆในทวีปยุโรปเนี่ยก็จะเป็นการง่ายเพราะจะเข้าใจวัฒนธรรมมากกว่า
ครับ
บุคคลที่กว่าชุดของเราเองที่เดินทางมาจากประเทศไทยและนำมาเผยแผ่ท่านจะเป็น รุ่นที่ นำไปเผยแผ่ได้อย่างชัดเจนและเข้าใจ เพราะพื้นฐานวัฒนธรรมของท่านเหล่านั้นจะมีความรู้อยู่จึงมีความสำคัญมาก
ครับ
เพราะว่าการจะรักษาพระพุทธศาสนาในถิ่นนั้นๆได้เนี่ยก็ต้องอาศัยบุคคลที่เกิดในถิ่นนั้นๆ
ครับสาธุครับพระอาจารย์ครับพระอาจารย์อยากจะให้ญาติโยมโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับตอนนี้ แม่บ้านหรือว่าคุณแม่นะครับหรือว่าบุคคลที่อาจจะมาอยู่ที่ยุโรปนานแล้วนะครับแล้วก็เป็นคนไทยแล้วก็มีสมาชิกในครอบครัวไม่ว่าจะเป็นคุณสามีหรือจะเป็นลูกๆหรือจะเป็นหมู่ญาติหรือว่าเพื่อนร่วมงานที่เป็นชาวท้องถิ่นในทวีปยุโรปมีโอกาสและที่จะได้ทำหน้าที่กัลยาณมิตรในการชักชวนชายแมนๆเหล่านั้นได้มีโอกาสมาร่วมอุปสมบทหมู่นะครับในโครงการพระธรรมทายาทนานาชาติในทวีปยุโรปครั้งนี้พระอาจารย์อยากจะฝากความหรือว่าฝากพลังไปถึงบุคคลต่างๆเหล่านี้ให้ได้ชักชวนชายแมนๆมาบวชอย่างไรบ้างครับ
ต้องบอกว่า ความโชคดีของแต่ละคนเนี่ยแตกต่างกันนะไม่เท่ากัน บางคนเกิดมาอาจจะหล่อรวยสวยฉลาดแต่บางคนเกิดมาก็ตรงกันข้ามสิ่งเหล่านั้นก็เป็นความโชคไม่ดีแต่ว่าสิ่งหนึ่งที่
ครับ
ทุกคนมีความโชคดีก็คือได้เกิดเป็น มนุษย์และที่โชคดีที่สุดมากกว่านั้นก็คือการได้เกิดเป็นมนุษย์แล้วได้มาพบพระพุทธศาสนา เมื่อเราพบพระพุทธศาสนาแล้วเนี่ย เราได้มีโอกาสได้เรียนรู้ กฎแห่งกรรมคือความเป็นจริงของชีวิตเนี่ย เมื่อเราได้เรียนรู้ความเป็นจริงของชีวิตแล้วเราจะรู้ว่า คุณค่าที่ดีที่สุดในชีวิตของเราก็คือบุญ บุญเท่านั้นเป็นที่พึ่งของพวกเราอะไรที่เป็นบุญเนี่ย เราก็ควรที่จะต้องทำให้ดีที่สุดและให้ยิ่ง ยิ่งยิ่งขึ้นไป การได้มีโอกาส เข้ามาบวชเองหรือเป็นผู้ที่สนับสนุนการบวชเองเนี่ยเป็นความโชคดีที่สุดอย่างหนึ่งของชีวิตของพวกเราฉะนั้น จงอย่าช้าเรามีโอกาสอย่างไร เรามีความสามารถอย่างไรจงใช้โอกาสและความสามารถตรงนั้น ในการมาสั่งสมบุญและมากอบโกยบุญให้เกิดขึ้นกับเรา อย่าได้พลาดโอกาสอันสำคัญ
ครับ
คือการ ร่วมเป็นส่วนหนึ่งของการ บรรพชาอุปสมบทพระภิกษุนานาชาติ ทวีปยุโรปครั้งที่2 รุ่นที่2
ครับ สาธุครับท้ายที่สุดนี้กราบขอโอวาทจากพระอาจารย์ถึงนักสร้างบารมีทั้งทั่วประเทศไทยและโดยเฉพาะนักสร้างบารมีที่ตอนนี้ก็ไปปักหลักพระพุทธศาสนาวิชาธรรมกายให้มั่นคงอยู่ทั่วทุกมุมโลกครับกราบขอความเมตตาครับ
สิ่งที่เราควรจะตระหนักที่สุดก็คือ คุณค่าของความเกิดมาเป็นมนุษย์ การเกิดมาเป็นมนุษย์ที่สุดแล้วก็คือการสร้างบารมี อะไรที่เป็นเรื่องของการสร้างบารมีจงอย่าช้าให้รีบทำเสียเถอะ อย่ามีข้อแม้ในการสร้างบารมี เราจะได้ตามติดตามหมู่คณะพระเดชพระคุณหลวงปู่หลวงพ่อคุณยายไปทุกภพทุกชาติและเราจะได้ไปพักที่ดุสิตบุรีด้วยกันและเราจะได้ไปถึงที่สุดแห่งธรรมด้วยกัน
สาธุครับวันนี้ทางรายการต้องกราบขอบพระคุณในความเมตตาของพระอาจารย์เป็นอย่างสูงนะครับที่เมตตาสนทนาในรายการนะครับส่งตรงมาจากที่สหพันธ์สาธารณรัฐเยอรมนีในทวีปยุโรปเลยนะครับส่งพลังนักสร้างบารมีและก็กิจกรรมดีๆให้กับผู้ชม DMC ได้ร่วมติดตามมีส่วนร่วมสนับสนุนและอนุโมทนาโดยพร้อมเพรียงกันนะครับกราบขอบพระคุณในความเมตตาเป็นอย่างสูงครับกราบนมัสการด้วยความเคารพครับ
สาธุ
และที่ผ่านไปนั้นนะครับทางรายการได้รับความเมตตาอย่างสูงยิ่งจากพระอาจารย์พระมหานิกรสุทธรัตโนพระอาจารย์ปฏิบัติศาสนกิจเป็นรองเจ้าวาดวัดพระธรรมกายบาวาเรียเมืองเคอนิกส์บรุนสหพันธ์สาธารณรัฐเยอรมนีและนอกจากนี้พระอาจารย์ยังทำหน้าที่นะครับเป็นกรรมการดำเนินงานของโครงการสำคัญที่กำลังจะเกิดขึ้นนั่นคือโครงการอุปสมบทหมู่พระธรรมทายาทนานาชาติทวีปยุโรปรุ่นที่ 2รวมด้วยกับเจ้าวาดทุกวัดในภาคพื้นทวีปยุโรปของวัดพระธรรมกายนะครับจะจัดขึ้นในระหว่างวันที่ 18 ถึง 31 พฤษภาคม พุทธศักราช 2557 ที่จะถึงนี้นะครับ โดยศูนย์การอบรมก็จะอยู่ณศูนย์สาขาของวัดพระธรรมกายทุกแห่งในภาคพื้นยุโรปนะครับ โดยจะมีการจัดพิธีอุปสมบทขึ้นในวันที่ 25 พฤษภาคม พุทธศักราช 2557 ณ อุโบสถวัดพระธรรมกายเบเนลักซ์ ประเทศเบลเยียม และทั้งหมดนี้คือเรื่องราวของรายการ DMC Guide วันนี้กับพลังของยอดนักสร้างบารมีในต่างแดน แต่มีหัวใจรักแท้และมีความแน่นแฟ้นในพระพุทธศาสนาไม่เสื่อมคลาย รวมพลังกับนักสร้างบารมีทั้งทั่วประเทศไทยและทั่วโลกก้าวเดินไปพร้อมๆกันว่าอย่างไรว่าตามกันทำงานเป็นทีม ถ้าทำได้อย่างนี้พลังในการฟื้นฟูศีลธรรมโลก ในการฟื้นฟูพระพุทธศาสนาให้กลับมาเฟื่องฟูเหมือนย้อนยุคพุทธกาลนั้นสำเร็จได้อย่างแน่นอนนะครับ หากต้องการติดต่อรายการ DMC Guide ติดต่อกันที่หมายเลขโทรศัพท์ 0832217770 วันนี้ผมองอาจธรรมนิฐาทีมงานทุกคนลาไปก่อน ครั้งหน้าพบกันใหม่ สวัสดีครับ